สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มากินข้าวจ้า Hello 大家好，你食飯㗎？มากินข้าวด้วยจ้า วันนี้ขออนุญาตไม่แต่งหน้านะจ๊ะ เพราะว่าหนาวจัดจ้ะ หนาวจัด 今日冇化妝啊，因為好凍啊，冷，好凍啊，今日凍啊，特別凍啊。วันนี้อากาศหนาวมากเลยจ้า ขออนุญาตไม่แต่งหน้าเด้อ มากินข้าวด้วยจ้า มากินแกง กินข้าว มากินข้าวด้วยจ้า ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยจ้า 今朝到而家都未食嘢，而家先食啊。今朝冇食嘢嘅，我哋食飯啦，大家มากินข้าวด้วยจ้ะ กินข้าวกับแกง มีขนมจีนอยู่ เดี๋ยวจะกินขนมจีนด้วยจ้ะ มันอากาศหนาวจัดจ้า ก็เลยไม่ได้แต่งหน้า หนาวมากเลย วันนี้แค่ 10 องศาเองนะ วันนี้นะ วันนี้ 10 องศาจ้ะ หนาวมาก 今日好凍啊，今日啊。 จะกินแกงให้หมดเนี่ย แกง เนี่ยบ่เห็นดอก มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง วันนี้บ่งามดอกเด้อ เดี๋ยวจะกินขนมจีนจ้ะ กินข้าวก่อน โอ้ย น้ำมืดตาลาย หิวข้าว แซ่บจ้ะ 好味啊！โอ้ย กินขนมจีน โอ้ย เผ็ด 食米線，食又食飯又食米線。ขนมจีนมาเหลือสองจับ ตั้งเมื่อวานเนี่ย จะกินให้หมด โอ้ย อากาศหนาวจัด รู้สึกว่าจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ รู้สึกจะทึบๆ หัว รู้สึกจะปวดหัวมึนๆ ยังไงบอกไม่ถูกนะ อากาศมันหนาวจัด อารมณ์มันเข้าหู 今日精神起咗身，精神麻麻地，唔知係咪凍得滯咧？啲風啊入入耳仔啊，所以搞到有啲頭暈啦，有啲頭痛頭暈嘅。今日啊，精神麻麻地。รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันเนี้ย จะมึนๆ หัว ลมมันเข้าหูหรือไง เพราะว่าหูฉันก็ไม่ค่อยจะดี หูไปผ่าตัดมาหูอะ กินแค่นี้แหละ รู้สึกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 食係咁多啦，因為我感覺唔得好啊，唔得嘅，冇咁好啊。咁啊，一陣就食一粒啊必理痛啦，有啲頭暈暈地，同埋啲頭痛。เดี๋ยวจะไปกินยาสักเม็ดหนึ่งก่อน รู้สึกไม่ค่อยดีจ้า รู้สึกมึนๆ หัว ทำท่าเหมือนจะอ้วก 感覺咧有啲暈暈地，有啲頭暈頭痛，有啲頭暈暈地，有感覺又想嘔。咁我食係咁多啦。今朝都未食過嘢，而家第一餐咋。เมื่อเช้ายังไม่ได้กินอะไร วันนี้ก็จะเป็นมื้อแรกนะคะ วันนี้ พอดีไม่ค่อยสบาย ปวดหัวแล้วก็มึนหัว ทำท่าจะอาเจียน เดี๋ยวขอพักก่อนจ้า ไปแค่นี้ก่อนนะจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า